เปิด EP ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีสัตว์โลก EP ถัดมา ตอนนี้เรากำลังจะไปทำการดูชมการแสดงของผู้ขี้อายพระสุวินและสัตว์ประหลาด เจ้าของโทรศัพท์ เป็นบริการอันแสนยอดเยี่ยมที่กำลังจะผลักเจ้านายตกบันไดเลื่อนนั่นก็คือสัตว์ประหลาดเอล ทุกท่านคงได้เห็นหน้าสัตว์ประหลาดทั้งสองไปแล้วเพราะฉะนั้นกูจะไม่ถ่ายให้พวกพี่เกียจ
เฮ้ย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 
โอ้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 ผมโดนน้ำตกใส่ ผมโดนน้ำตกใส่อุ้ยบังเขาบังเขาบังเขา ตอนนี้เราวุ่นวายมาก สวัสดี โอ้โอ้นั่นสัตว์ประหลาดขี้อาย ท่านเห็นมันไหม มันผ่านไปแล้วเพราะว่ามันขี้อาย อ้าว นี่มันสัตว์ประหลาด1,000 ล้านปีที่ก่อน มาแล้วสิทธิพิเศษที่จะขึ้นไปถ่ายสัตว์ประหลาดทั้งสอง อย่างละเอียดรอบคอบ
ผมมีด้วย
นั่นคือสัตว์ประหลาดขี้อาย แห่งเทือกเขาเอลฟ์ เป็นเพื่อนกับเอลฟ์ ที่เป็นสลับ ที่เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน สวัสดี จบไปแล้วกับโชว์เฮียไปถ่ายตอนนี้แบบอายเขาสวัสดีทุกคน เราทำพี่ไม่ต่างกับเอลเลยว่ะ เราจะทำการปิด EP 2ไว้เท่านี้ กับสัตว์ประหลาดเอลฟ์ สัตว์ประหลาดเอลฟ์โบกมือลา EP 2สัตว์ประหลาดเอลฟ์สัตว์ประหลาดเอลฟ์ สัตว์ประหลาดเอลฟ์ สัตว์ประหลาดวินโบกมือให้กล้องหน่อย โบกมือให้กล้องหน่อย โบกมือให้กล้องหน่อย เจอกัน episode หน้าสวัสดีค่ะ